รวงข้าวเริ่มเหลืองแล้ว มีน้ำหนัก รวงโก่ง ฝนตกลมแรงข้าวล้มอ่ะ นู้น มุมนู้นยิ่งล้มเยอะเลยนะ นี่แหละได้ไม่เท่าเสียอีก รถก็เกี่ยวลำบากเด้อ ฝนตก ข้าวล้มอ่ะ ไร่เนี้ยล้มเยอะเลยเกือบหมดเลยอะ ยังมีนี่หน่อยเดียวที่ว่าไม่ล้มแต่ก็ต้องล้มเนี่ย ถ้าคืนนี้ฝนตกอีก ลมแรงอ่ะ ล้มหมดเลย คืนนี้หมายถึงคืนนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยที่เห็นตั้งๆเนี่ย ไร่นี้ก็ล้มเหมือนกัน แต่ล้มไม่เยอะ จะมีมุมโน้น นู่น ข้าง ต้น มะม่วง ต้นมะพร้าวน่ะตรงนั้นน่ะ ล้มเยอะหน่อย แล้วก็ทางโน้นอีกนะ นั่นน่ะ ล้มเยอะนั่นน่ะ ท้ายสุดอะ ท้ายสุดตรงต้นกล้วยอะ ที่เห็นอะที่ว่างๆอะเนี่ย ที่จริงนาไปถึงนู่นนะต้นไม้ใหญ่ๆอยู่นะ ตรงนั้นน่ะจะเป็นคันแทใหญ่ๆ ข้าวล้มข้าวล้มแล้วก็ดูลมด้วยนะ แรงขนาดไหน แล้วรวงข้าวมีน้ำหนักแล้วไง ลมโยกไปโยกมาก็ล้มแล้ว เนี่ยท้องฟ้าก็มืดมาอีกแล้ว ตกอีกตกอีก นี่ตี อันนี้ล้มตลอดเลยเนี่ย ก้ม รวงข้าวก้มหมดเลยเนี่ย เป็นทั้งไร่เลย ทางโน้นน่ะเป็น พันธุ์ข้าวเตี้ย ไม่ล้มหรอกไร่โน้นน่ะที่เห็นไกลๆน่ะเนี่ย เป็นพันธุ์ข้าวเตี้ย มีพันธุ์ข้าวเตี้ยอยู่ไร่เดียวเนี่ยแปลงเดียวเลยที่เห็นไกลๆนะ นั่นนะ ไม่ล้มเพราะต้นไม่สูง ไร่นี้ก็ล้มเหมือนกันนะ ที่เห็นไกลๆป่ากล้วยเยอะๆเนี่ย ล้มดูจะตกอีกแล้วเนี่ย หนาวแล้วนะแต่ฝนก็ยังตก ตกลมแรงด้วยหน้าหนาว ท้องฟ้ามืด มืดมิด วันนี้วันที่5เนาะ5 พฤศจิกายน แล้วก็ไปปลายเดือนจะได้เกี่ยว ข้าว ไม่ใช่ฝน ตกคืนนี้ แรงๆก็นำ น้ำเยอะ รวงข้าวที่ล้มแล้วไปแช่น้ำอีกโอ้คราวนี้ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรดี <laughs> รวงข้าวดำเลยเด้อ ถ้ารวงข้าว ก้มจุ่มน้ำอ่ะ แต่ บ้านไหนทำ พันธุ์ข้าวเตี้ย จะไม่ล้มไง นี่เป็นข้าวนาปี ต้นจะสูงลำต้นน่ะ พอเกี่ยวเสร็จก็อัดฟาง ทำเป็นก้อนเป็นก้อนจ้างรถมาอัดอีก3 ก้อน 100ถ้าจำไม่ผิด ปีที่แล้วก็อัดอย่างนั้นเนี่ย ปีนี้ก็ว่าจะอัดไปเยอะๆสัก300 ก้อน ไม่พอปีนี้ไม่พอ ออกไปหาซื้อข้างนอกต้อง2 รอบแล้ว เขาก็ขายเท่าถอนทุนนั่นแหละ3 ก้อน 100บางบ้านก็ไม่ถึง เขาก็ไม่อยากให้ฟางค้างปีไง ก้อนละ18 บาท ไปเอาตอน รอบสองเนี่ย นู่นที่เห็นไกลๆอะ หมากลินฟ้า ขายได้นั่นน่ะ ฝักละ15 บาท20 บาท แล้วแต่ฝักเล็กฝักใหญ่ ขอบคุณ ทุกท่าน ที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นะคะ มืดฝนมืดฝน ตกไกลแล้วเนี่ย เย็นหนาวแล้วไง ตกไกลแล้ว สงสัยทางบ้านไผ่ตกแล้วเนี่ย มีฟักทองติดลูกแล้วเนี่ย ติดลูกแล้ว ได้หลายลูกอยู่ จุดนี้เป็นอะไรเนาะเหลืองๆเนี่ย จะว่าแก่ต้นก็ไม่ใช่เนาะ เหมือนฟักทองเกิดโรค เนี่ยเป็นหย่อมๆเป็นกระจุกเลยเนี่ย นี่ลูกอ่อน นี่ใกล้จะแก่แล้วเนี่ย อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็ เด็ดได้แล้ว มันนะฟักทองพันธุ์เนี้ย เขาครัว พันธุ์ดอกแตกหรืออะไรเนี่ยชื่อพันธุ์ ดอกแตกดอกแตกอะไรเนี่ย <laughs> ลืม หรือจะแก่ต้นเนาะ น่าจะแก่ต้น เหลือง ปลูกก็พอได้กิน พอได้กินพอได้กิน <laughs> นี่ที่ปัญหาข้าวล้มเนี่ย แต่ถ้าล้มไม่มีน้ำแช่ก็ไม่เป็นไร แต่รถเกี่ยวก็เกี่ยวไม่สะดวก ก็จะเก็บรวงข้าว ไม่ได้หมดเท่าที่ควร อย่าดูลมแรงด้วย ถ้าเวลา ลมพัด มาแต่ละทีเนี่ย ต้นไม้นี่โยกไปโยกมา แล้ว ต้นข้าวจะไม่ล้มได้ไง มาดูแถบนี้ดิ แถบที่ว่า มุม ใกล้ๆสระเนี่ย บ่อปลาเนี่ย ล้มเยอะเลย มีกล้วย มันจะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหวี มีล้มราบแทบจะติดกับพื้นดินเลย นู่นกลางๆ นู่นก็ล้ม แต่ปีนี้ถ้าพูดว่าไม่ ข้าวไม่เสียตรงล้ม ถ้าฝนไม่ตกมาแช่รวงข้าวนะ รวงข้าวเนี่ยมีน้ำหนักดีเนี่ย เมล็ดเนี่ยเต็มเต็ม สังเกตดูรวงกันเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละเนาะ เป็นวิดีโอยาว ขอบคุณมากๆ ค่ะ ทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้าแวะมารับชมเป็นกำลังใจให้ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ